จอดได้เลย
สวัสดีครับพี่
เอาอีกแล้วโสเก็บสิเดสาวอวบค่ะลูกค้า JR เห็นไหมเอ่ยสำหรับเดสาวอวบเรามี rate ราคาส่งให้นะคะ เพราะว่าเรามีขายส่ง
สวัสดีครับ
ทุกอาทิตย์เราจะมี rate ส่งเราจะมีส่งตลอดนะคะตัวนี้โอ๊ยตัวนี้นี่นี่
อืม
ที่ซองนะคะเดสาวอวบนะคะ ลูกค้าใครรับเยอะ
ชีฟอง
แจ้งได้เลยฟองเหมือนกันค่ะตัวนี้เดสาวอวบอกประมาณสามสิบแปดบวก
คอตตอนมาก
ประมาณสามสิบแปดบวกค่ะ สั้นปนยาวนะลูกค้าค่ะ
มีอะไรจ๊ะนี่นะก็
สั้นปนยาวเนาะมันใหญ่อะหนูไม่รู้จะทาบตรงนี้อ่ะเดสาวอวบตัวนี้ใส่
บานานา
สี่แปดนี่อกสี่พอดีป่ะ
คอตตอนจ้า
ใส่ยี่สิบสี่นะคะลูกค้า
สวยมากบานาน่า
อวบน้อยอวบมากอวบกลางมีหมดอยู่ในนี้กระสอบเดียวกันนะลูกค้าค่ะ
โอ้ สีขาวฉลุ
ใครรับลูกรีวิวแจ้งนะคะอุ้ยสวยมากฉลุทั้งตัวเลยสีขาวฉลุทั้งตัวสวยมาก
สวยมาก
สามเก้าสามเก้ารีวิวสามเจ็ดป่ะคะ
Yes sir สองลดสามร้อยซื้อเยอะลดเยอะลูกค้าหนูมี rate ราคาส่งนะคะ
ว่าชีฟอง
แนะนำลูกค้าค่ะ ถ้าเห็นบ่อยๆนะ รุ่นนี้ลูกค้าเหมาคันเยอะมากๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าจะเหมาคันเยอะมาก
นี่ ชีฟองอันนี้ชีฟองแบบข้างล่างเป็นเอ๋นี่
เดทเจ้าสัวเดทแบบว่าคุณหญิงคุณนายใส่กันเนาะก็อยู่ในนี้ราคาหลักสิบใส่ยังไงวะสวย
ไม่รู้ บอกไม่ถูก
วิสวยอ่ะวิสวยอ่ะ
มาก สวย
ช่วยได้ไงคนหน้าตาดี
แบบ โบฮีเมียนสุด
โบฮีเมียนมากๆอันนี้ cotton ปากสวยมากลูกค้า
ช่วยได้ไงคนหน้าตาดี
สวยแบบจริงใจ
เดี๋ยวใจสั่นเลยนะนี่ตัวนี้น่ารักมากลูกค้าเป็นสไตล์เขาเรียกสไตล์อะไรอะทะเลเหรอเป็นปักๆน่ารักมาก
เราไม่ได้ชุดอาบน้ำไอ้ไม่ใช่ชุดนี้นะไม่ใช่ชุดว่ายน้ำนะฮะเป็นเดท
เป็นเดรสเขาเรียกเดรสไขว้อะลูกค้ามันเป็นเดรสไขว้อย่างนี้
เว้ยอันนี้ก็สวย
สวยนะ สีสวยมากสีแบบ shocking pink เนาะสวยมากตัวนี้ก็เป็นเดรสปักใช่นี่เดรส
เขาเรียกว่าอะไร shocking pink เหรอ ถ้าเป็นหนูหนูจะเรียกว่า
อ่า
สีบานเย็น
โอ้นี่นี่
สวัสดีค่ะ
บานเย็นโบราณ
สวัสดีค่ะแม่แม่มาแล้ว
พับบาลูเลนิน
หนูไปแอบแซบมานะคะ
โอ้ยลินินลูกค้าขาท็อปอุ้ยลินินสวยมาก
ตัวนี้เป็นชุดเดรสสาวอวบนะคะ ลูกค้าป้าย JR ค่ะ
อุ้ย
พาราน่ารักมากนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ สามเก้าศูนย์ศูนย์
วาวบุ
ลูกรีวิวเหลือเพียง สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ค่ะ
อุ้ยดูสีเขียวนี่ดิ
ใครสนใจสามารถแจ้งรับได้เลยนะลูกค้า
แม่สวย
สะดวกมาหน้าร้านมาที่หน้าร้านได้เลยนะคะอุ้ยสวยมากเอายังไม่กลับ
มันสองชั้นลูก
หรือว่ามัน
นี่ไงซับในข้างใน
หรือว่ามันใส่ได้เอ้ยไม่ใช่
ตู้
ลูกค้า
มาตัวแรกก็ปักผ้าผิดเลย
มันมีลายนะ เป็นสม็อกทั้งตัวสวยมากน้องเขียว
สีดำสีฟองสวยมาก
ดูแม่ สวยจึ้งสาวอวบนะคะ ลูกค้าอวบเล็กอวบใหญ่มีหมดนะแม่ ตัวนี้เป็น สี่สิบห้ากิโลนะจ๊ะ
สอง
เดรสคุณนายใส่กัน
เต้นก่อน เดี๋ยวค่อยโชว์ผ้า
โอ้หนูไปเอาส้นสูงมา
มาเต้น
สามพันห้า
ลูก สูงไม่พอค่ะ
ไม่ได้ขาย
แรงอ่ะ
สามพันห้าสามพันห้า
สวยมากลูกค้าขา
ขายต่างๆเนี่ย
อยากดูงานไหนบอกได้เลยนะใส่ได้อุ้ยสีดำสวยแม่ชอบ
ตัวนี้สวยจึ้งอะ
ใช่
แป๊บนึงนะเดี๋ยวลองให้ดูแม่
เออยังหนูต้องใส่เพราะว่าเดทบางทีมันยาวยาวมาก
มันยาวจริง
ยาวกว่าพวกเรา
ลูกค้าเป็นขาไซส์เอ้ยไม่ใช่ขาไซส์ดีสาวอวบแต่ว่ามีอวบเล็กอวบใหญ่เนาะ
ค่ะ หนูก็พยายามแล้วใส่ได้ไหมวะ
เป็นอะไรใส่ไปเดียมหรอ
เอออยากใส่อ่ะ
สวยนะเนี่ย
มันสวยไงลูกค้าเฮ้ยสีสีอยู่ข้างในว่ะ
บอกข้างในมองไม่เห็น
ลูกค้าลูกกระสอบนี่คือบอกเลยว่า มี
สั้นปนยาวยาวปนสั้นมีหมด
มีให้ลุ้นแน่นอนนุ้ยดูดิเอาดีๆนี่คือใส่ส้นสูงแล้วนะ
โอ้ยสวย ใช่แล้วเธอใส่ไปเน้นที่คอลูกค้าค่ะไปใส่สร้อยที่มันอลัง
ลูกค้า เออสวยมาก
เอาสร้อยให้พี่
เอาจริง
อ๋อสีนี้ก็สวยนะลูกค้า
ซูสิ
ลูกค้า แล้วยังยืดได้อีกนะแม่ไม่ต้องกลัวเลยอวบแค่ไหนเชียว นี่เป็นอะไร
นางงงมวยหน้านงยิงนงนิ่งนงนางน้อยได้อยู่ลูก
ต้องทำมือยังไงอ่ะ เฮ้ยเนี่ยเรากินน่ะ
บูบี้เหรอลูกค้าสวยมาก
เรากินอ่ะอุ้ยอันนี้หนูจะเปลี่ยนคริสต์มาส
สวยมาก
สวยมาก
ลูกค้านี่คอตตอน
เฮ้ยนี่ขอ ลูกค้าน่ารักมาก
สวยมาก
อุ้ยใส่สร้อยแล้วเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ
ใช่ไหม
เป็นเป็นเลยอ่ะ
คุณนายเขาใส่กันลูก
โหนี่ออกงานได้นะเนี่ย
แม่สวยมากนี่ขนาดยังไม่รีดนะ
จริงแม่สวยงามมากนะคะ ลูกค้าพาราก็ดีมากซื้อสองลดกันอีก
นี่ไปงานแต่งปะ
โอ้นี่มันแบบ
สามร้อยบาทค่ะแม่สำหรับป้าย JR นะคะ
คอของลูกค้า ตัวนี้ผ้าแบบซิลลูกค้าค่ะคือพี่ขนาดพี่ใส่รองเท้าสูงแล้วนะแล้วดู
ซิว ซิว อ่า
บทเวลาเขาสูงคือสูงเวอร์ฝรั่งเขาสูงใหญ่เนาะ
ดู เออเอาดีๆแม่จริงๆเขาอาจจะใส่ไปประมาณสี่กระโปรงสี่ห้าส่วนเลย
นี่แม่ดูเขาต้องสูงประมาณเนี้ย
feel นี้นะแม่
หรือว่าเขาเป็นแบบ
คือแบบ
เฮ้ยทีเนี้ยมาลงกางเกงมันยังมัน
ยกขึ้นอีก
เฮ้ยปลาแม่สั้นปนยาวมีหมดสวยมาก
วันนี้สีเขียวเขามาว่ะ
กระพริบตาแล้วตอนนี้มองอะไรไม่เห็นเลย
เออเป็นสายปั๊ม
สีเขียวเขามาว่ะ
สวยจริงลูกค้า
มึนหุ่นรายการ
เอานี่ใส่เขียวนี่นี่
สายปั๊มมึนหุ่นรายการเอ้ยทำไมเคียวเยอะจังวะ
เออวันนี้เขียวเขามา
เออ วันนี้มาจ้ะ
สีเขียวนี่สวยทุกตัวจ้ะแม่เอาบอก
คุณสมเขาบอกว่า
เป็นอันนี้
มันไม่
แนะนำ
ปะ
ยอม
ให้ซื้อเยอะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมีเลทส่
ใช่แล้วมีเลยสวย
ตัวนี้เพิ่งเข้า มีจำนวน
เพิ่งเข้า
มีตุ่มเลนนี่จ้า
แบบจึ้งๆอันนี้สีเขียวแบบ
นี่
เออ
จริงใจ
ทะเลค่ะ
ผมใส่หุ่นจ้ะ
ฉันสู้
ไปดูดิแม่ใส่ดีมากนะ
อันนี้เราก็เดินถือไหหนึ่งอัน
แล้วก็
โอ้ยมีเยอะมีเยอะ
เดินถือไหไม่ อันนั้นเป็นแบบ
มีเยอะ
ที่เขาแบบ เธอเธอไม่เข้าใจเหรอที่เขาถือไหแล้วเขาเดินแบบตัวตรงๆอ่ะลูก
คืออะไร อ๋อมันคืออะไรการแสดงเหรอ
เออเขาจะใส่แบบ
การแสดงไหม การแสดงปะ
เทศอะไรพี่โต้ง
ไม่รู้
ที่เดินถือไหอ่ะแล้ว
พวกแขกพวกอาหรับพวกนั้นอ่ะ
อาหลับเหรอ ไม่ต้องอาหลับตอนนี้จะหลับแล้ว
ว้าตัวเนี้ย เธอใส่ได้เนี่ย
สวย
ใส่ได้สิ เธอจะบอกว่าฉันใส่ได้เพราะตัวมันใหญ่
อุ้ยนี่นี่นี่สี shocking pink สวยมาก
สวยมาก
เมื่อกี้ก็ shocking ไปแล้วอันหนึ่ง
จำไม่ได้ว่าเธอตัวใหญ่นะเมื่อกี้นี่
อุ้ยแม่น่ารักมาก
มันสู้เธอไหม
เป็นแบบว่า
อ๋อคนละชมพูกันอีนี่บานเย็น
เป็นแบบว่าหวานหวานสาวหวาน
หวานหวานอันนี้ก็สาวแบบสาว
เออพาไซก็สวยได้ปะ
สวยมาก
นี่แม่เอาไปเลยแม่กระสอบนี้นะคะ พาราสามเก้าศูนย์ศูนย์รีวิวเหลือเพียงแค่สามเจ็ดศูนย์ศูนย์หุยแม่ดู
มันตัวใหญ่ไม่ว่างลูกค้า
ว่าเขาชอบกัน
ดิ อันนี้คือแบบ ใส่ feel feel
ถึงว่าเขาแบบ
แบบเป็นเป็นตัดไหล่ก็ได้หรือว่าแบบเป็นแขนตุ๊กตาแบบนี้ก็ได้
ถึงว่าเขาเหมากันนะรุ่นเนี้ย
น่ารักนะ อ่ะพูดถึง
ก็ลูกค้าเห็นในรูปบ่อยๆที่ลูกค้าเหมากันอะรุ่นนี้
ขอเนี้ยใส่แว่นก่อนตอนนี้มองบ่เห็นแล้วจ้ะ
ไม่พูดเยอะ อ้าว เขาสายคล้องคออะไรมานี่แม่ แม่ไปผูกเอาหน้า
สวย ลดห้าร้อย
อะไร
อะไร
เออนี่
แม่น่ารักมากนะดูดิ
สองลูกลดห้าร้อย
แล้วคือแบบไปใส่แบบทรงสร้อย
จัมโบ้ไอ
ด้วยได้เลย
ใช่ เยอะๆเยอะทักมา
เนี่ยเนี่ยลูกค้าลูกค้าคิดดูนะ
เอาเลยจ้ะ
สมมตินะ เอาแป๊บนึงนะแม่
นี่คุณนายเขาใส่กันพี่จ๋า
ไม่ผิดหวัง
แม่เนี่ย พอใส่ชุดแบบนี้ใช่ปะแล้วลูกค้าก็ไปหากระเป๋าที่มันเป็นสายมุกๆอะ
ทำไม นี่ เออใส่น่ารักมาก
สะพายอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นโบอย่างเงี้ย คือน่ารักซึ่งเลย
สวยมาก แม่เดทดำเดี๋ยวเขาจะใช้
อันนี้ก็คาเฟ่
ใช่
มีคน
เออ
คาเฟ่
หาเดทดำล้วนนะ
อารมณ์ feel เหมือนปนคาเฟ่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ถ้าใส่แบบ
เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ชอบมากเลยนะ เวลาแบบเวลาถอดอะถอดง่ายแม่ถอดแบบถอดแบบนี้ได้เลย
ถอดเลย
อย่างเงี้ยได้เลย
ได้เหรอวะ
<laughs> สวยมาก
มีทั้งเดททำงานเนาะ
พาราน่ารัก บางตัวคือยังมีป้ายอยู่ด้วยแม่
เดทไปเที่ยวเดททำงานเดททะเล
งานแบรนด์ฉ่ำ ใช่จ้ะ
ยาวกับจูนี่อีกไหมไหนจูนี่ยืนดิ
มีหมดเลย
จะอยู่บงอยู่บ้านคือได้เลย
โอ้ย ดูดิลูกค้ายาวกว่าจูนี่อีก
โหเทียบกับจูเนียร์เออ
บูลลี่เหรอ นี่ใส่รองเท้าแล้วนะ
น้องอุตส่าห์ใส่ส้นเสริมมาก็ไม่ช่วย
นี่จ้า อุ้ยนี่ก็เป็นแบบอเลซ่ามาฮา
ก็ไม่ช่วยนะ
เนี่ยอันเนี้ย
ก็ไม่ช่วย สวยนะ
อเลซ่ามา
เนี่ยลูกค้าดูดิสวยมาก
ใส่ไงวะ หรออะไรเฉียงโหทางนี้แล้วก็มีสายผูกโบข้างๆใหญ่แฟชั่นเยอะ
แฟชั่นแปลว่าอิสระ ค่อนข้างอิสระมากเดี๋ยวนี้เสื้อผ้าเปิดมางงมากแม่ค้าก็ไม่รู้จะรีวิวยังไง
พารา ไม่อยากเป็ด
สไตล์มันเยอะเกินแม่ขาสวยมากดู
จริง อ่ะแม่ดูดิ
แล้วก็ถือกระเป๋าแล้วก็เดินแขนแบบคุณนายคุณนายนิดนึงนะ
ถามจริง ถามจริง อันนี้เป็นแบบ
คอยแขนหน่อยนะ
นี่อุ้ยสวยนะเนี่ยพี่เปิ้ล
ทำไมแดดมันหายวะ แดดข้าหายไปไหนวะ
ข้างหลังก็ข้างหลังนี่แปลกๆนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวมีเปลี่ยนอีกไม่ต้อง
อยากใส่เหร
มืดไหมคะพี่โต้งอยากใส่
ไม่ค่ะ ไม่มืดค่ะ
ว่าใช่แล้วล่ะ
อาจจะใช่นะ
เอ เอนะ
เป็น
เออ
อาจจะใช่นะ
ตั้งแต่เปิดเผยตัวใส่
ใครใครใครที่
ปาร์ตี้เดทมาหลังจากนั้นก็คือ
ไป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 มามาเริ่มละ
เบิกเนตรมาตลอด
เนี่ยสีแดง
ไม่ต้องบอกให้ใส่เลยใช่ป่ะเดี๋ยวนี้
ดูดิ
ชอบเลย
ชอบเลย
แดงก็มาอยู่ติดใจ
ติดใจอาสาเลยลองเองด้วย
เลย
ออกงานได้
มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีลูกค้า
ดูดิแม่ เห็นปะอวบอวบก็จึงได้
สวย น้องแดง ลูกค้าเห็นงานเป็นชุดอย่างนี้นะ ไปใส่สร้อยคอที่มันอลัง
จริง
นี่ตัดออยก็มานะจ๊ะ
เนอะไม่ว่าจะเป็นสีทองขับผิวเลย
ใช่เพราะว่าพวกงานแบบนี้เขาจะเน้นเอาไว้ออกงาน
ไฮโซเลย
เพราะว่าดูเรียบร้อยดูแพงมากแม่
ออกงานใช่ เราไปเล่นที่เครื่องประดับเอานะ
จริง
ถือกระเป๋าใบหนึ่งจบ
ใส่ตั้งหูแบบอันใหญ่ๆลูกค้า
อลังยาวๆเนาะเออ
โอ้นี่ก็สวยนะ
นี่ดูดิ
นี่เหมือนเดทคาเฟ่แบบตัว
โอ้ลูกค้าน่ารักมากนะคะ ตัวนี้เป็นฉลุค่ะลูกค้าสีเหมือนฟ้าเขาเรียกอะไรสีครามเหรอ
นี่ ฉลุทั้งตัว
สวยมากเขียวครามเหรอ
เขียว เขียวเขียวอะไรวะ
เขียวขี้มูก
ช่างมันเถอะ
เดี๋ยว
เป็นหวัดเหรอ
เสียงในหัวดังด้วยดิ
ไม่ไหวเลย
รีวิวรีวิวจริงใจ
เกิดแล้ว มาได้ไงเนี่ย
ตัดเซ็นเซอร์ไม่ทันเลยลูกค้า น้องมันคิดดังเกิน น้องตัดเซ็นเซอร์ไม่ทัน นี่แหละของเรามันเรียวเนาะ
ใช่
ของจริงลูกค้า
มาเลยตุกจีนนี่ใส่อันนี้ก็ได้เนี่ย
โอ้โหตกจริงนี่
ตุดจีนไม่ตุกจริงอะไรเล่า
สวยมาก
โอ้โห ตุกจริง
ลงปังติงติง
ลงเหล่า
ลงพอแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีขายของเท่าไหร่
นี่ บอกเลยไม่มีใครเต็มช่วงนี้ แต่ใจวนไม่ช่วย
ค่ะดูบ้าง
แม่
นี่ออกงาน
อะ ขออนุญาตก่อนขออนุญาตย้ำก่อน
เธอวันนี้สีอีสีนี้มันแบบแสบลูกตาจังวะ
ใช่ มาแรงแซงทางโค้งมาก
นี่ขนาดวันนี้ไม่มีแดดนะ ถ้ามีแดดนี้แบบแสบมาก
จริง สีแสบตามาก
แบบเปียงเลย
อุ้ยเบิกเนตสุดๆนี่อะไรลูกค้า เจสสิก้า นี่ของเจสสิก้านะ ลูกค้าเล่นแบรนด์เอาไปเลย
แม่ น่ารักมาก นี่นะลูกค้าตัวนี้นะ ขอย้ำกันอีกทีเนาะเป็นชุดเดรสสาวอวบนะคะ ลูกค้าป้าย JR นะคะ น้ำหนักอยู่ที่
เชีย
สี่สิบห้า
โอ้ย
กิโลเนาะลูกค้าพาราอยู่ที่
นี่ไปงาน
สามเก้าศูนย์ศูนย์ ลูกรีวิวเหลือเพียง สามเจ็ดศูนย์ศูนย์
เดินกลางคืนก็ได้นะเนี่ยสวยมาก
ใครรับสามารถแจ้งแอดมินได้เลยค่ะ
อันนี้เป็นงานกราฟิก
คอมเมนต์ได้เลยนะแม่ ซื้อสองลดกันอีกเลย สามร้อยบาทจ้า อุ้ยสวยอะนะแม่น่ารักนะเนี่ย
อยากได้งานไหนบอก มีทั้งแบบว่าสไตล์คาเฟ่นะ
ดูดิ เออคาเฟ่คาใจ
สไตล์ออกงาน สไตล์ทำงานมีทุกอย่างเลยอยู่ในกระสอบ
แบนด้วย
นี่เป็นชั้นๆ
เดียวกัน นะคะ สวยมาก มีทั้งแบบมีแขนแขนกุดใส่เดี่ยวนะคะ แขนยาวมีทุกแขนเลยนะคะหลากหลาย
เกี่ยวพี่มาอีกแล้วพี่เกี่ยวร้านเรามาอีกแล้ว
คุณหญิงคุณนายสุดๆเลย บางคนใส่เข็มขัดหนึ่งอันนะลูกค้าจบเลย
นี่ค่ะ
เธอมันยาวปื๊ดเลย
เนี่ยเนี่ยเราก็จะซื้อเข็มขัดเวลานี้
นี่ตัวเนี้ย จะใส่นี้ดิเกี่ยวสวยมาก
เหมือนเดทคาเฟ่เลยว่ะมันผสมเดทคาเฟ่อยู่นะ
ลูกค้าลูกค้าจ๋าบอกเลยว่าเป็นเขียวที่จริงใจ
บอกเลยไม่ผิดหวัง
นี่แม่ฉลุเยอะจังเลยอ่ะ หนูแอบเจอฉลุหลายตัวอยู่นะ
สวยงามมากแม่ มีทุกสีนะ ปรับปนกันไปนะคละไซส์เป็นตัวสาวอวบนะคะ ลูกค้าอวบเล็กอวบใหญ่
ใช่บอกเล็กกบกลางนี่ฟัง
นี่
ใส่ เอ็กซ์ แอล
เนี่ยสมมติว่าแบบจะไปงานการแบบว่าเป็น
สวย
นี่นี่ก็ไปงานได้
สีเขียวหน่อย
เธอ
อุ้ยสวยอุ้ยอารมณ์ feel เหมือนปาชุดไอ้นี่
ลูกไม้
party dress เลยอ่ะ
คล้ายๆ party dress ลูกค้ามันจะมีผสมในทุกลูกนั่นแหละ
ป้าสวยมาก
party dress นะลูกค้าค่ะ
อันนี้โชว์เลย
party dress ก็ลูกละสี่พัน
ดูดิ แม่
ไปเช่าทีต้องมีสองพัน
จริง
พันสองพัน
นี่ค่ะลูกค้า
โยนไปก่อน
สวยมาก
ไทยสีดำ
อันนี้เป็นแบบเสื้อแล้วก็มีคลุมด้วยอะ
บางทีมันมีสองชั้นนะลูกค้า
สดจึ้ง นี่ค่ะ
ดูดิ
สวยมาก
นี่
อันนี้ประดับ
อุ้ยสวยมาก อันนี้แบบว่าเป็นงานแบบว่า เรียบร้อยเรียบร้อย
เดี๋ยวสิ้นปีมีรับรางวัลเหมือนกันฉัน ฉันจะไปรับรางวัล
รางวัลโกดังกระสอบดีเด่น
award
award
มีแน่นอน
หนูไปงานมิสแกรนด์
แกนอะไร
มิสแกรนด์บ้าบ
เธอเราต้องซื้อมงมาใส่แล้วนะ
อ่ะสาระอีกแล้วไม่มี
เออ ไม่มีอย่าคาดหวัง
ใช่ ช่วงนี้นะคะลูกค้าอย่าคาดหวังอะไรหนูเยอะเนาะก็มาเปิดให้ดูนะคะลูกค้าชมชมกันไปนะคะ
โชว์โชว์ผ้า
ระหว่างไลฟ์ก็อาจจะมีขายของบ้างเถียงกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะคะแม่
เออ dress shirt ค่ะตัวนี้สวยมาก สีน้ำตาลช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
เป็น dress shirt ตัวนี้ถ้าถ้ารีดมาสวยนะ
น่ารักเนี่ยคาเฟ่แนวคาเฟ่ก็เยอะอยู่
แม่แม่ช่วยช่วยลองพิมพ์ให้หนูได้ไหมว่ารับรีวิวอะ
สวยด้วย ส่งคาเฟ่ก็สวย
ลองลองลองให้หน่อย
ลองพิมพ์เล่นๆเหรอ
ลองพิมพ์ให้หน่อยวินี่สวยมากเซ็กซี่สุดอะ
อันนี้เป็นแบบ
แล้วแม่เป็นผ้าแบบเนี้ย
นี่อันนี้เซ็กซี่กว่า
แบบ
เออ อันนี้ห้อยคอ
แบบเนี้ย
มัดคอ
อันนี้มัดคอพี่จู
วิสวยจึ้งอันนี้ต้องไปทะเลแล้วล่ะ
แม่อันนี้เป็นแบบ นี่
เนี่ยเราไปเล่นน้ำตกเฉยๆ
ต้องไปทะเล
แม่ดูสิ
เลยไม่ได้ไปทะเล
แล้วล่ะ
สวยไหม
หรือว่าเราใส่ไปกินข้าวตลาดนัดดี
เธออันนี้คอปีนเธอต้องชอบคอปีนด้วย
สวย แต่ว่าเอาจริงๆป้าตัวสั้นไปหน่อยดิ
เป็นลูกไม้ซีทรู
พี่ป้าช่วยด้วย
สวยมาก
แม่
โว้ย
นี่ไม่ได้โชว์หลังโชว์ตูด
มันต้องอย่างนี้หรือเปล่าลูก
ไม่ได้โชว์หลัง
เหตุการณ์เกิดจาก
มันต้องอย่างนี้
แม่ค้าตัวสั้นกันอุ้ยเหมือนนักมวยเลยอ่ะ เย้ดิ
เปลี่ยนชุด
นี่สีดำสวย
โอ๊ยแม่วันนี้วินเทจน่ารักมาก
แม่จริงๆแล้วว่าเราสามารถใส่เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าจะใส่แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
เป็นซิลลายเหมือนลายปักอะค่ะวินเทจ
เดนิมเดนิมจ้า
พี่พาทำอะไรอ่ะ
วินเทจเป็นแบบว่า เหมือนแบบราชวงศ์อังกฤษอะ
สวยมาก แต่พูดถึงความคุ้มค่านี่บอกเลยว่าลูกค้าไปซื้อข้าง
ชั้นๆแบบราชวงศ์
กระดุมอยู่ไหนวะเนี่ย
นอกอ่ะ ซื้อปีกนี่ได้ต้องตัวละร้อยขึ้นแน่นอนนะแม่ เดี๋ยวจำนวนตัวหนูนับให้อีกทีท้ายไลน์นะคะ
เราเพจขาย
โอเค
ลูกค้านี่เนาะ
เดี๋ยวกระดุมนี่
ประมาณนี้เนาะลูกค้าสวยงามมากกับตัวสุดท้ายของหนู
เลนินจ้าสวยมาก
เลนินไฟ
ค่ะ
รวมทุกผ้าเลยลูกค้าค่ะ
รวมทุกผ้า
เอาสีดำ
คุ้มค่าทุกกระสอบ
ยาวมากตัวนี้อืม
นี่จ้ะเห็นป้าแม่ เห็นป้าจะอยู่บ้านหรือว่าจะไปเที่ยว
ใส่ได้ทุกตัวเลย
ไปเที่ยว
คาเฟ่ทะเลได้หมดเลยแม่
ทะเลได้หมดเลยทำงานก็มี
ตัวนี้เนาะเป็นชุดเดทนะคะลูกค้าสาวอวบป้าย
อุ้ยตัวนี้ยาวเยอะมาก
JR นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูให้ดูงานกันใกล้ๆเนาะลูกค้างานอ่ะลูกค้าจ๋าจะมีทั้งตัว
ชอบชอบ
สั้นและยาวนะคะลูกค้าปนกันไปเนาะเดี๋ยวหนูให้ดูงานกันไปนะจ๊ะ
เธอสีดีมากเลย
ผมคอ
อยากดูงานไหนบอกลูกค้าขา
แม่อยากดูงานไหนบอกได้เลยแจ้งได้เลยนะคะพาราน่ารักมากลูกค้าเพียงแค่
รอกันด้วยด้วย
สามเก้านะคะลูกค้าสามเก้า
ซื้อสองลดค่ะสามร้อย
ซื้อสอง ลดไปอีกสามร้อยบาทนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกรีวิวนะแม่ใครอยากได้ใครอยากรับแจ้งได้เลยนะคะ รับไปในราคาสามเจ็ดศูนย์ศูนย์ค่ะแม่ นี่นะ ลูกค้า
สั้นยาวมีหมด
ก่อนสามครึ่งหนูส่งให้ได้เลยนะคะ
โอ้โห
นี่ดูได้
สวยมาก
เลย มีเยอะแยะแม่หลากหลายสไตล์นะคะ ลูกค้าสวยงามคาเฟ่เรียบร้อย อยู่บ้านชิลๆเดี๋ยวไปดูในหุ่นกันนะคะ
ออกงานก็มีลูกค้าขาดูก่อนนะคะอุ้ยออกยาวเยอะมาก
นี่เขียวนี่สวยมากเจดอก
นะคะ ออกยาวเยอะมากเลยรีวิวค่ะ
นี่เนาะลูกค้าป้าย JR นะคะ
เจดอก
ใครสนใจก็ inbox กันได้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเจอกันไลฟ์ถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
โชว์ควายด้วย